Sound resumed.
เฮ้ยทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ
สิบบาทฮะพี่
ทำอะไรกันอะ
พับจีพี่พับจี
โอ้
หนีไอ้เหี้ยจุกเอาอีกแล้ว
User joined your channel.
ร้อง
เล่น พับจี กันไอ้เหี้ยไหนตีเกมอะไรอะตีเกมอะไรขอดูหน่อยดิ
พี่มีเกมอะไรเล่นไหมล่ะ
มีเนี่ยไอ้ตีมันเอาเกมอะไรไม่กูเล่นไม่รู้เนี่ย
มาดิพี่มาดิมาดิ
เปิดไม้ตายเป็นเจนแล้วเล่นเป็นตัวแทนผมอะพี่
เทรนนิ่งดิ
เห็นนี่
เทรนนิ่งอีกแล้วไอ้เหี้ยนี้เป็นเหี้ยอะไรกับเทรนนิ่งไว้สัตว์
นิ่งดี
ไหนเกมที่ตีมันจะเล่นคือเกมอะไรอะ The Sims เหรอ
บอกพี่บอยหลับอ่ะพี่
เออหลับคา stream อะ
ที่หกชั่วโมงตึงๆอ่ะ
เก้าไอ้สัตว์
เออ
นี่ปะ
แบ็คโฟบาทนะนะพี่
ใช่ไหมครับ
โรเบิร์ต
อุ้ยเฮียน่าเล่นจัด
เหมือน Left four Dead อะพี่
เออแต่ภาพมันสวยจัด
แล้วกลด้วยนะพี่
คนสร้างเดียวกันพี่คนสร้างเกม Left four Dead
ก็นอนกลด้วยเจส
ใช่เหรอพี่บอย
เออไปแบบลากเลยอ่ะเครื่อง เค อาร์
วันวัน
มันเล่นได้กี่คนอ่ะมีใครรู้ปะล่ะ
สี่
สี่คนสี่คน
สี่คน
เกมแพง
ไอ้นี่ใช่ป่ะไอ้ไอ้ตียังไม่มาเหรอไอ้เฮียตีเป็นเฮียอะไรเนี่ยไม่เข้าทีเอสมา
ก็ลง stream แล้วพี่ชั่วโมงหนึ่งไงพี่ตีอะ
ไอ้ลงก็แกอยู่อ่ะแกพี่ลงแก
ภาพสวยจัด
เออภาพสวยจริงไอ้เหี้ยอันนี้ภาพสวยจริงสวยจัดเลย
เกมอะไรอ่ะพี่สรุปที่เขา
แบ็คโฟบัตแบ็คโฟเบิร์
แบ็คโฟบัตแบ็คโฟบัต
หลับจริงจังด้วย
หลับจริงจัง
หลับแบบ
โอ้ยแกพัก
นี่เลย
ไอ้เหี้ยเป็นห่วงเว้ยที่ผมชั่วโมงโคตรข้าง
เจอยู่ไหนพี่
อยู่เกาะสนามบินเกาะ
กูอยู่
หาเดิมพันด้วยวะเฮียสิบเอ็ม
ตามมาดิดิ
รับด้วยรับด้วยรับพี่ด้วยน้อง
เกมเท่าไหร่อ่ะพี่
เดี๋ยวพันห้าใช่เหรอพี่พันห้า
โอ้พันห้าเลยเหรอ
อืม
พันห้าเลยเหรอ
พันห้าเลยอะอะไรนะเขาบอกว่าพันหนึ่งร้อยเองไม่ใช่เหรอเกมนี้หรือเปล่าที่วันเดอร์แลนด์อ่ะ
พันห้าเก้าสิบบาท
เฮ้ยแล้วทำไมเข้าช้าจังเนี่ยตี
เกมอะไร
เหี้ย
พี่ตีเกมอะไรสรุปเกมอะไร
มันคือเกมอะไรไม่รู้อ่ะ
แบ็ค
แบ็คโฟบัตปะ
ที่เป็นเป็นเหมือน Left four Dead อะยิงผีอะยิงซอมบี้อะพัน
แล้วฟบัตก็มันแต่อันนี้ไม่ใช่ มันคือ Tiny Tina Wonderland
ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
พันหนึ่งร้อยเนี่ย
อันไหนเซิร์กอันไหนพี่
พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทเนี่ยพี่ทีนี่ทีเอ่อทีนี่ทีน่าวันเดอร์แลนด์อ่ะที่ภาพ
Tiny Tina Wonderland
มันคือไหน
ภาพมันแบบแนวแบบ
ไทนี่เออใช่
มันคือแบบโคตรเวอร์อ่ะเอาง่าย
ไปดูดิดูดิ
ได้กี่คนพี่
ไม่รู้อ่ะขอดูใน YouTube แล้วกัน
ภาพเขาหน้าตัดหน่อยเจ
พันหนึ่งร้อยอ่ะ
ไม่ตัด
เฟี้ยว
ไม่ตัดเพื่อน
ไม่ได้ไม่ตัด
อะไรพี่ผมพูดเหมือนพี่บอย
เหรอ
เขาหลับคา stream
เฮ้ยสวย
ใช่เหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
อะไรพี่
ขอขอนี่ก่อนขอพักใจสัก
อุ้ยอุ้ยโอ้ยดูใน YouTube พี่ไปดู YouTube เร็วเว้ย
กูว่านะที่ทำให้เขาเหนื่อยเพราะว่าเอาเขามาเล่นนี่แหละ
นี่ไง
เอาจริงว่า
ให้เขามาคอไฟให้เขามาคอไฟ
เอ อเหนื่อยยิ่งฝ่ายนะเว้ยสัตว์
จะไปหาเดิมพันด้วย
หลับกลดังเลยไงเขาหลับกลดังเลยไง
ได้พี่เครื่องติดอ่ะเครื่องติดอ่ะ
ไอ้อูพอไปเดินเกาะกลางเลย
เขาเล่นเครื่องเลยไง
And I am just so glad you asked because shut up your face and get shooting!
ทำไมเพลงมันน่ารักจังอ่ะ เพลงมันน่ารักจังวะ
ใหม่โบไบส์ไทม์ไอศครีมชิ้นพอดีคำมาแชร์ความ
ไม่กดเราชาร์จ
เราจะเร่งเครื่องชนทำไมวะ
อะไรเนี่ยพี่ตีเกมไหนเนี่ย
เราใส่ชาร์จพี่
เออพีเอส เนยเล่าให้ฟัง วันนี้ตอนบ่ายบ่ายสองบ่ายสองห้าสิบเก้าอ่ะอยู่ดีๆอ่ะเงินในบัญชีน้องอ่ะโดนหักฟรีสองหมื่นอ่ะโดยไม่มีรหัส โอ ที พี อ่ะ มาจาก Facebook อ่ะ
อ๋อ
เออเนี่ยไม่น่าพี่ไม่ต้องงงน้องก็งงเหมือนกัน โดนเงินหายไปเลยสองหมื่นอ่ะพี่
จุกป่ะพี่บัญชีจุกป่ะไปไปบัญชีจุกป่ะ
เนื้อเนื้อเรื่องหลัก
เออ
ทว่า
ผมนี่ไงผมกดยืนยันบัญชีผมไว้พี่ไม่รู้อ่ะตอนนี้ผมสั่งข้าวอ่ะ
ธนาคารธนาคารก็ไม่มีคำตอบให้พี่
เบาะแสมาว่าสุสาน
ก็เลยต้องไปอายัด แล้วก็ใช้เวลาระยะเวลาทำการ สามสิบเจ็ด วัน ในการที่จะตรวจสอบตรงนี้
ว่ามันจะสายไปแล้วครับเพราะในที่
งงเลยอ่ะไม่มีรหัส โอ ที พี มาให้ยืนยันก่อนเลยอ่ะ
จอมวายร้ายเมื่อฟื้นกลับมาก็ตั้งใจจะโต้กลับแบบเฉียบพลัน
มือถือพี่ว่า
เราจึงจำเป็นจะต้องรีบเดินทางไปยังไบรท์ฮูฟเมืองหลวงของราชินีบัสเตลเลียนเพื่อเตือนภัย แต่เมื่อไปถึงมันก็สายไปซะแล้วแหละครับเพราะว่าศัตรูยกทัพเข้าประชิดเมือง
นายก็มา บ่อยเนี่ยเราก็อาจจะต้อง master มันจะมาถามคนอื่นว่าไปไหน กินมันไปถามแบบชาวบ้านนะไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะประชาชน
มันดูเหงาเหงาอ่ะ
Sound resumed.
เอ้ยกูว่าเกมมันดูเหงาเหงาไงไม่รู้อ่ะ
เกมมันดูเหงาเหงา
เออมันดูเหงาเหงาอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรก็เหงาเหงาก็เปลี่ยนเกมก็แค่นั้นแค่แค่มีมาบอกไม่ได้เพราะว่าพันหนึ่งการตัดสินใจซื้อเกมพันหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่แล้ว สำหรับเรานะตอนนี้
โคตรกาก
เอาสำหรับอัวดีกว่าแล้วตอนนี้
แล้วผมด้วยพี่
จี ที Moto สองกันดีกว่าไหม
เฮ้ยซูเปอร์มาชา
คืออะไรซูเปอร์บาชา
เกมแนว อ่า
ไอ้เนี่ยพี่อยากเล่นเกมดีเว้ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
แต่มันเล่นได้คนเดียวปะวะ
มาเยอะ
พี วี พี ออนไลน์พี่
ไหนไหนเกมอะไรอ่ะเอาดิเอาดิ
ซูเปอร์
อยากสู้
เมชาแชมเปี้ยน เป็นเหมือนแบบใส่กันดั้มอ่ะ
เนี่ยตีพี่อยากเล่นเกมเนี้ย
กันดั้มอ่ะเยสกันดั้มอ่ะพี่กันดั้มพี่
เออ
เซอร์เวแบบ Battle Royale อ่ะแบบ Battle Royale อ่ะ
พอเลยเพื่อน
แบบแบบ Battle Royale เลยอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยเล่นได้กี่คนวะ
ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
พี่พี่
เกมใหม่นั่นเองทุกคนครับ
พี่เจตจำนงพี่แน่วแน่จังวะ
นะครับ
เนี่ย
เป็น food product นั่นเองนะ อันนี้เป็นอะไรนะ
น้าหลับจริงจังมาก
ก็ลาก area
ไม่ไหวแล้ว
อันแรก
วางเอ
อะ
เหี้ย
เขาไม่ไหวแล้วเขาไม่ใช่วัยรุ่นแล้วเขาต้องรู้ตัวเองแล้วน่ะ
เหรอดูดิ
แล้วเขาต้องรู้
ให้เขาทีมใจคอจะให้เขาอยู่สามชั่วโมงไม่หลับเลยก็
เขาก็อยู่ไงเขาอยู่
Sound muted.
คนละคนดังแล้วด้วยเฮียคนดังแล้วด้วยสัตว์
ใช่หรอ
แบบเขาเขาเขา landing ตัวละครปุ๊บเขาหลับเลยอะ
แล้วละพลอยไม่ไปปลุกหน่อยวะไอ้เหี้ยแล้วกลแบบ
แบบแบบให้รู้ว่าอยู่เลยให้รู้ว่านอนเลยอะ
น่าจะเปิดกล้องหน่อยนะอยากเห็นหน้าพลอยจะเปิดกล้องได้ปะเปิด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 กล้องได้ปะ
เออให้พลอยเปิดกล้องได้ปะ
ขับทางนี้
ไอ้นี่มันเครื่องไอ้นี่มันเครื่องโทโบดิโทโบแปดดิโทโบแปดดิ
เครื่องแข่งเลยเนี่ยเครื่องแข่งเลยเนี่ยเครื่องเนี้ย
เครื่องเครื่องชิงถ้วยเลยดิเครื่องรอบชิงเลยดิไอ้เหี้ยไม่มีเผาไม่มีแผ่วเลยนะเครื่องตัวเนี้ยตั้งแต่ต้นยันเข้าเส้นชัยเลยนะเครื่องตัวเนี้ย
บอมชอบใจเยี่ยบอมชอบใจสัตว์เยี่ยบอมชอบใจ
ไม่แล้วโปรเจกต์เขา stream
คือฉันหลุด
ไม่เขา stream กี่ชั่วโมงสามสิบสองหรอ
หก
ฉันหลุดกับพี่ตี
สามสิบหกนี่แหละสี่สิบแปดเขาชิวเลยเมื่อก่อนอ่ะ
เออแต่ตอนนี้หลับไปแล้วว่าเอ้น้อยปะน้อยมากปะที่บอยมันหลับอ่ะ
ใช่
แสดงว่าเหนื่อยจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เปิดเดอะทอยดิ
คอมอ่ะ
นอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขา
เออคาคอมถือว่าสุดนะพี่คาคอมเนี่ย
อืม
คาคอมนี่ถือว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆอ่ะ
แต่เหมือนเขารู้ตัวเองนะเขาปิดกล้องอ่ะเขาเปิดเขารู้ตัวเองแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอออะไรเนี่ยแล้วก็มันจะค่อยทวีคูณไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้โหพี่ติชวนเล่นเกมแต่ละเกมโคตรแพงเลยเนี่ยกันดั้มเนี่ยมันเนี่ย Battle Royale นะ
แพงเหรอวะ
พันห้านี่
ฟรี
เปิดกล้องนี่เปิดกล้องนี่ต้องมีสามพันนะพี่เปิดกล้องนี่ต้องมีสามพันอ่ะ
เกมฟรี เฮ้ย
เฮียเจอเจอเครื่องชิงด้วยไปดี
เฮ้ยไอเกมนี้ไหม Long Winter ไหม Long Winter
เออผมเล่นแล้วพี่
สนุกปะ
มันก็มันก็เซิร์ฟเวอร์พี่แต่พอหลังๆมาปุ๊บมันเป็นป้อมปืนแล้วแม่งก็แบบเหมือนรัดอะเข้าไปปุ๊บตาย
มาละ
พีเอส
ใช่
แบ่งบ้านกันอะ Long Survival อะไอ้ Long Winter อะ Long Winter อะ
ยังไงอะ
สร้างบ้านเองไงเฮียตีกันอะ
ไอ้หรอ
ไหน
เออ
แต่ต้องต้องแบ่งทีมให้ดีนะเดี๋ยวมีคนไอ้นี่
ไหน Long Winter อะ
อ่า
เขียนยังไง
ลอง
มาวะ ใครอ่ะยิงเราอ่ะ
ไอมีเนี่ยพี่เอกเตรียมเคไม้แม่งเลยดิ
เสียงเครื่อง วี แปด นะไม่เคยเห็นเหรอเสียงอะไรใน stream นะ
อ๋อ
เอารีบกูมาอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์
บอยพี่เตรียมเคไม้
ทำไมกูไม่เห็นวะลองวินเทอร์
พี่รีบตามไปไหนอ่ะพี่เอก
เกมก็เหมือนไอ้นี่
ดูดิแจ็คไปดู
ไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องเว้นวรรคพิมพ์ไปเลยอ่ะ ไม่ต้องเว้นวรรค ลอง
อ๋อลองวินเทอร์อ๋อที่เมียกูเล่นป่าวะลองวินเทอร์เนี่ย
มันคือเกมอะไรมันน่ารักอ่ะมันเกมมันเกมมันน่ารักดีอ่ะ มันแบบ
ไม่น่ารักมั้งอันเนี้ยไม่ยิงกันหัวหัวขาดเลยอ่ะ
น่าสนใจนะกูกูอยากนะอยากเล่นนะอันนี้น่าสนใจนะ
แต่ต้องเล่นกันเยอะๆว่าถึงจะสนุกถ้าเล่นกันน้อยเหงาเลยนะ
แต่เกมมันใหม่อยู่นะเว้ยพี่
แล้วมันตีกับใครอ่ะบ๊อบ
ตีกับคนธรรมดาพี่คนฟาร์มเหมือนกันนะพี่
มันเป็นเซิร์ฟเลยเหรอ
เป็นเซิร์ฟเลยเหรอ
เป็นเซิร์ฟ
เฮ้ย
เหี้ย
วีสิบสองเริ่มขึ้นแล้วนะพี่ วีสิบสอง
เซิร์ฟตัวเองได้ปะไอ้บ๊อบ
สร้างสร้างเซิร์ฟเหรอสร้างเซิร์ฟเองก็ได้แหละมันต้องมีเครื่องเซิร์ฟปะวะไม่ใช่
อันนี้เกมทายประเทศเหรอก็เล่นอยู่ตลอดนะทายประเทศ
ไม่ถ้าเราเว้ยถ้าถ้าถ้าเราเล่นกันก็เราก็อยู่ทีมเดียวกันไม่ได้เหรอ
ได้
ได้ได้ได้เป็นปาร์ตี้เลยพี่พนักเปลี่ยนเข้ามาตอนแรกไม่มีปาร์ตี้ตอนนี้
เล่นเปล่าเล่นเปล่าน่าสนใจนะ
น่าสนใจใช่
แบบ
แบบ เซิร์ฟพี่ทำธุรกรรมการเงินไม่ได้เลยพี่ตัดบัตรไปแล้วอะ
ไอ้หรอผมได้พี่โอนเข้าบังโหนนะเดี๋ยวผมดึงให้
ไม่รู้ว่าโอนได้หรือเปล่า
น่าสนใจป่ะทุกคนเกมเนี้ย
สนุกป่ะนี้ เวลเวล
เฮ้ยพี่บ๊อบเราไม่อยู่ในวงเหรอวะ
เออ
เขาแนะนำเวลเฮมคือเกมอะไรอ่ะ
เอาซื้อไปแล้ว
ทันปะวะ บ๊อบชอบผมได้เออบ๊อบชอบผมได้ชอบผมได้
เกมอะไร
มาแล้ว
พูดคุยเลยฮะพูดคุย
มันบอกว่าเปื่อยอย่าเล่นเว้ยคนบอกว่าเปื่อย
ไม่ออกไปก่อนออกไปก่อนตรงนี้
เกมเกมอะไรอ่ะ เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเกมภาพแบบนี้อีกแล้วไอ้สัตว์พี่ตีดูเกมนี้ดิเขาแนะนำมาแบบเยอะเลยอ่ะ
อะไรวะ
เกมอะไร
เนี่ย
เป็นคนช้ากันป่ะพี่บ๊อบ
แต่ภาพแบบนี้อีกแล้ว
อ๋อไม่
ไปเล่นแอตโตเนียดีกว่าป่ะ
แป๊บนึงนะ
ไม่มีเกมอะไรเล่น
พี่ลองดูดิ
แข่งเหรอ
เออ
ภาพแบบภาพ ภาพเหมือนแบบอดนอนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
ด้วยนะพี่สองร้อยเอง
อันนี้น่าสนใจ
ใช่ เฟี้ยวเลยนะแบบสร้างบ้านแบบรัดเลยอ่ะพี่ดูดิมีสร้างบ้านด้วยนะ
เขาบอกอันนี้สนุกอันนี้สนุกเขาบอกอันนี้สนุก
เออเขาแนะนำมาเต็มเนี่ยเขาปัด
อันนี้น่าสนใจเฮียมีพายเรือมีจอมเวทมีเฮียอะไรด้วยอ่ะ
สองร้อยแปดสิบเก้าบาทด้วย
เขาบอกอันนี้หนุกอันนี้หนุกอันนี้หนุก
ใช่ไหม
พี่พี่รีบไปไหนอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ออกขวาพี่
ไอ้พวกล่างมาเล่นด้วยป่ะพี่มันชอบนี่
เอออันนี้หนุก
เอา
เกมเท่าไหร่อ่ะสองร้อยแปดสิบเก้า
มีตกตกตกปลาด้วยมีอะไรด้วยเนี่ย
อ่าโอเคภาพภาพ
เฮ้ยมันอ๋อมันเป็นผู้เล่นร่วมมือร่วมมือกันไม่ใช่ พี วี พี นี่
เออไม่มี
ไม่มันเขียนว่าหนึ่งถึงสิบ player นะพี่เนี่ยมันเขียนเนี่ย Survival Game
เล่นแบบร่วมมือกันออนไลน์นี่ไง
ใช่มันเป็นเหมือน Survival หรือเปล่า
ตัวเดียวเองพี่ป๊อป
กูซื้อเลยแล้วกันถ้างั้นนะ
สิบคนอ่ะสิบคนอ่ะ
เล่นได้สิบคนเหรอ
อ่ะเออเล่นได้สิบคนอ่ะหนึ่งถึงสิบ player set อ่ะเนี่ย
ไหนใครบอก
นี่อ่ะพี่เขียนเนี่ยอ่านตรงชื่อมันนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวพิมพ์ให้เนี่ยจะได้
อาลาบาลียา
อ๋อ Survival Game for อ่าโอเค
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตน